อันนี้ก็ยังอยู่ที่บางเลนอยู่นะครับ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ริมถนนนะครับ แล้วบางช่วงก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับ แปลกหูแปลกตานะครับ ตอนนี้ไม่ยังไม่มีอะไรแปลกตา แต่ว่าไปทุกที่นะครับ ก็จะถ่ายให้ลงทุกที่นะครับ ถ่ายให้ชมได้ดูนะครับ ต้องมีอะไรแปลกๆมั่งนะครับ ที่ทางนี้ยังมีต้นสนนะครับ นอน ต้นสนยังมีให้ดูนะครับ ยังมีให้เห็นนะครับ น้อยมากนะครับ ที่จะมีต้นสนครับ แต่ ที่นครปฐมบางเลนนะครับ ก็ยังมีอยู่ ริมข้างทางก็ยังมีต้นมะขามเทศนะครับ ส่วนมากสมัยนี้จะเป็นต้นไม้ประดับนะครับ ไม้สวยงาม แต่ว่าอันนี้ในชนบทก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ แต่มันจะดังดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง เราไปเอาไอ้อะไรนะ power ไอ้นั่นปะ
จริงไอ้อย่างบ้านพี่แขกอะน่าซ้อมมากกว่านะ
มันไม่รบกวนใครเลย
โอ้โหตีไปเถอะ
<laughs> ดังขนาดไหนก็ได้หมด
ใช่ป่ะ แต่แม่งแต่ บ้านผม
ได้ทั้งวันทั้งคืน
เออแล้วดูบ้านอย่างบ้านพี่นั่นเราไม่รู้จะจะเล่นได้ไหม แต่มันก็เขตมันแค่
ต้องมีเวลา มีเวลา
เขตชุมชนนะนะพี่
สองทุ่มสามทุ่มก็ต้องอันนี้แหละแต่ถ้ามีห้องเก็บเสียงอะมันได้หมด
อืม
อันนี้ผ่านวัดนะครับ วัดบางปลานะครับใช่วัดบางปลาผมไม่รู้
ก่อนแรกก่อนแรก
อ๋อวัดกอแรดนะครับ นี่ กอแรดอยู่ที่อำเภอบางปลานะครับเอ้ยอำเภอบางเลนนะครับ อำเภอบางเลน
ตำบลบางปลาอำเภอเมืองเลน
ตำบลบางปลานะครับอำเภอบางเลนนะครับนี่ วัดโซน นครปฐมนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็ เหมือนกันแทบทุกที่นะครับ วัดคู่กับโรงเรียนนะครับนี่ มีบ้านร้างด้วยเอ๊ะ อ่าอันนั้นต้นลานนะครับเมื่อกี้นี้ ต้นลานไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ ต้นลานนี่คือว่าออกลูกแล้วก็ ก็ต้นมันก็ตายนะครับ แค่ที่นครปฐมนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ ต้นตาลก็ต้นลานนะครับ ไม่ใช่ตาลนะครับ ลานจะ ต้นคล้ายๆต้นตาลเลยนะครับ อืมอันนู้นต้นสนนะครับนะยังมีต้นสน สนไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ อันนี้ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ น่าจะปลูกเป็นแถวนะครับต้นสน นี่ นี่เป็นบ้านนะครับทรงไทย ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับอืมไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว
ได้เหมือนกันมันก็ยังถ่ายก็ยังได้ก็ยังดีว่ะ
ไหนก็ได้ถ่ายไว้
เรื่องไงล่ะ
บางทีขนาดเรา
ก็ก็อย่างที่บอกกันเดี๋ยวผม
ทำวิดีโอติ๊งต้องบ้าบอก็ยังมีคนดู
เออ กล้าเลย
คือคนถ้ามันแบบ มันชอบใครแล้วมันจะชอบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
ใช่อย่างเราเฮ้ย เราเป็นแบบ ไอดอลของเขาเงี้ย มันก็จะ
อืม
แม้ต่อไปเราแบบ เปลี่ยนเรื่องหรือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเป็นไอดอลอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ยังถูกชะตาถูกใจเราอยู่เงี้ย
อืม อืม
บางคนก็ยังติดตามอยู่นั่นแหละ
ต้องนั้นบ้างนะ
เออก็นะ
เผื่อมีช่องเป็นของตัวเอง
ใช่เอาไปเขาไปเขาไป
ใส่เกงในตัวเดียวถ่าย
ใช่ <laughs> ดังแน่นอน
แล้วก็ใส่ออฟโปไอ้ได้ไงใส่วิกไง แล้วแต่งตัวแบบบ้าๆหน่อย
ใช่
เอามึงไม่รู้กู ตัวจริงเราไม่รู้ว่าเราเป็นเราอะ
เนี่ยสมัยก่อนขี่มอไซค์มาขายที่อะ
เนี่ย
แถวเนี้ย
เนี่ยการ์ตูนเลย
วิ่งโอ้โหมอไซค์วิ่งมายันนู้นเลยลาดหลุมแก้วมั่ง
ปิดยังวะ เนี่ยไอ้ต้มๆเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวจระเข้ผมจะพาพี่ไปกินจริงๆ
อ๋อ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวจระเข้
ไม่อีกแล้วปิดเยอะ
ปิดเก็บไม่ต้องกิน
ทำไมดวงพี่จะไม่ได้กินไง
จะไม่ได้กินจระเข้
เนี่ย ไม่ปิด
อ้าว เราเคยมานี่ว่าเนี่ย
เนี่ย
<laughs> ได้นะ
เคยเคยมากินยัง เคยมากินยัง
เคยมามีกิ๊กอยู่ที่นี่
อะไร
ใช่
โอ้ไม่กล้องมีกิ๊กไม่ได้เหรอ
กิ๊กที่สำนักนั่นแหละ
อะไร
ใช่ตีกันโอ้โห
ตี
ด่า
ฮะ
ด่ากันกับคุณอันด่ากันในเฟซ
เหรอ
ใช่
เราเจ้าชู้จริง
ไอ้นั้นกลุ่มพม่า
ใช่
ไอ้กิ๊กเราอะ กลุ่มพม่า
มันเป็นอะไรเป็นพม่า
ทีมพม่า
และ